สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งครับกับคลิปเก่าแต่เพิ่งมาลง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ Rainbow แล้ว แต่เป็น Valorant นั่นเองนะครับผม คือเอาจริงคลิป Valo อะผมมีเยอะมากๆ เยอะกว่า Rainbow เยอะเลย เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เลิกแข่ง Rainbow ไปใช่ไหมช่วงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างเนี้ย คือแบบคลิป Valo ตรึมก็ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวตารางผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือเอ่อทุกวันเสาร์เนี่ยเอ่อก็คือจะลงคลิป Valo แล้วก็วันพุธหรือว่าวันอังคารเนี่ย ก็จะลงคลิป Rainbow เนาะก็ขอให้ทุกคนรอดูด้วยนะครับผมก็ enjoy คลิปนี้ครับ
Killjoy in mid. Perfected.
Killjoy like tunnel.
Killjoy is dead. Jett is dead.
Sofa in A two.
Sova is dead.
เก้า เห็นไหมทุกคน
ไม่เจ็บเจ็บเจ็บหลัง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 
โอ้ยหลังนะระวัง
บ๊ายบายเข้ามาทันด้วย
โอ้ยกดผิดเลข
มาเตี้ยมา
โอ้ยหลังเข้าหลัง หน้าเข้าหลังระวังเด้อ
เอาดิ
เฮ้ยโอ้ยสวย
ข้างล่างมีครับ
โอ้ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อุ้ย
ดูเอาเลยตายไหมเนี่ยโล I'm panting นะ
อือหือ
เฮ้ยอีห่านี่ โอ้ย เมาส์ไม่ขยับ เฮ้ย
เดี๋ยวรู้กูตาย
ดูหลังให้ จะเข้าแล้วนะ
อ่ะฮะ
เข้าได้ยัง
เข้าเลยเข้าเลย
อีกแล้วเหรอ <laughs> มันมีปืนอะไรบ้าง
ลืมเลย มีไอ้แค่เพื่อนโอ้
ว้าย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย
Woo!
อุ้ยอุ้ย
เออ
เออ
อ่ะข้างบนข้างบนไอ้ซ่า
One enemy remaining.
อีไป
Woo!
Your duty is not over.
I'm probably gonna die. Ah!
You will not kill my ally. Enemy kill.
Oof.
เอเอเอ
Spike down A.
โอ้ยโอ๊ยไป revive ได้ปะ
Revive revive มามามา
One enemy remaining. My old friend.
อืม
โอ้
Defenders win.
ก็อยากหาคุณ
กูยิงอะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
Spike planted.
เออ
Last player standing.
ไม่ใช่ละ
One enemy remaining.
เชี่ย
ไม่คืนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
รู้เลย
ไอ้บ้านเอเคอร์วางเข้าใส่แล้วสวยเคอร์ไปละแผ่นละ
โอ้ย
สวยเคยมึงตาย
เฮ้ยเพื่อนเบยเพื่อนเบยใจเย็นนะเพื่อนเบย
ขอปืนหน่อย
มาเอได้เอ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 
แต่ว่า
มาเอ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 
เอาไปเอเหรอ
อาดามูอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิตรู้เลยอ้น ชุดไอวอลแวร์ชุดไอวอลไอวอลเฮียนะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยโอ้ยตายเลยกูมัวแต่วอลอีห่าสวยสวยเฮียโอ้ยชอบอ่ะ มีเพลงด้วยอ่ะเคโอมีเพลงด้วยฮิวตัวเองก่อนนะไอ้ม่วนดูให้กูหน่อยว้ายอีห่าโดนแฟดสองตัวเลย
One enemy remaining.
โอ้ยเหี้ยแจ็คไปร้อยสี่สองไอ้สัตว์เอ้ยเจ็ดร้อยสี่สอง
เฮ้ยเฮ้ยมาจากพ่อมาจากพ่อ
หน้าบ้านเราปะหน้าบ้านเรา
อุ้ยอันนี้รัดเราเหรอ
หัวได้เฮี้ยมากอ่ะ
ตัดสูตรไหนวะ เข้าได้ปะวะ
ได้เฉย
ไม่มีใครเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
รอแป๊บนึง
โอ้ยโอ้พี่เพิ่งเห็นเลสเจ็ดเลสลบร้อยสามสี่
ไอเอ
ตัดแล้ว
โอ้ยอุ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 ้ย
ดีแล้วดีละสวย
Thirty seconds left. Spike down B. One enemy remaining.
สวยด้วยหมดหลังกล้อง
วู้
โอ้ย อีกแล้วอ่ะนัดเดียวตายเลยมีโอ้
Spike down B.
ว่าระวัง
One enemy remaining.
โอ้ย สวย
Nice one, Rina.
ไอจะวอนะ อยู่ระวังนะบเด็ก
One enemy remaining.
เฮ้ย คิวอยู่คนเดียว เฮีย เฮ้ย
Last player.
โอ้ยเฮียตายสองเลย
Down B.
อ้วนโทษโทษระวังระวัง
One enemy remaining.
อยู่ข้างนอก อยู่ตรงมันยีปีนตรงเตี้ยไม่รู้มันเข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
ไว้โซ noise
Spike planted.
ระวัง
One enemy remaining.
ทำไมปืนสั้นเข้าหัวนัดเดียวแล้วตายเลย โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนก็อวยอีกหรอก อะไรก็ไม่รู้ For me เฮ้ย คาริโต้มาเอาฮิว
Spike planted. One enemy remaining.
โอ้ยแต่ละตัว เอ้ยโยรู้หลบเลยนะ มาเอาฮิวเลย นั่นกูว่าแล้ว
Spike planted.
ม้วนระวัง จะอยู่บนเวที
Last
โอ้ยเหี้ยมัวแต่เช็คซ้าย อยู่บนเฮเว่นอีแลส
One enemy remaining.
สวย อืมไปแล้วนะ หลังมึงอ่ะโอ้ยอีชีจอย
You should run.
โอ้ยใครอ๋ออ้วนมา
One enemy remaining.
อ้วนระวังอ้วนจะจะไปฮิวอ้วนนะ
อ่ะฮะเต้ระวังโรเท
มันอยู่หลังมันอยู่หลังใช่ไหมสวย
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be.